นิยามร่างทรงเหรอ นึกถึงอะไรอ๋อ คำถามแรกเลยมันดูเจาะจงเนาะ ร่างทรงนึกถึงอะไรเหรอ นึกถึงคนที่เข้าทรงอะ เนาะ คนที่เข้าทรง แบบมีเทพเจ้าคนนู้นคนนี้เข้าทรงมากกว่า มีร่างทรงอะไรร่างทรงพระพระพิอ่าร่างทรงพระพิฆเนศร่างทรงพระศิวะร่างทรงพระแม่บารานามตีร่างทรงพวกเนี้ยเป็นเหล่าเทพที่ผมนึกถึงนะ แต่ถ้าเป็นร่างทรงแบบตลกตลกหน่อยก็ร่างทรงร่างทรงโดเรมอนอย่างเงี้ย ลงมาทีก็อังอังอังอย่างเงี้ยเออร่างทรงคิตตี้อย่างเงี้ยร่างทรงโอไบอันอย่างเงี้ยเออในหนัง The Fast เนี้ยไม่รู้พูดชื่อถูกป่ะนะ ผมไม่รู้ว่าร่างทรง จริงหรือไม่จริงเนาะแต่ผมขอจะพูดเป็นกลางๆว่าอยู่ที่ความเชื่อของคนดีกว่า หนังเหรอ หนังร่างทรงเพิ่งไปดูมาเนาะวันที่เอ่อวันพฤหัส ที่ยี่สิบ เท่าไหร่วะยี่สิบแปดยี่สิบแปดเออใช่ใช่ไปดูวันที่ยี่สิบแปดมา ไปดูวันแรกที่มันเข้าอะแหละ ก็ ชอบดีนะหนังชอบดีดูแล้วสนุก ผมชอบนะหนังเรื่องร่างทรงเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากเพราะว่าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบ เหมือนโดนพวกเนี้ยจะเอาชีวิตกับตัวมารอบหนึ่งเหมือนกันเนาะ แล้วมันดูแบบ เขาคนเล่นซื้อสมจริงมากตรงเนี้ยชอบมากก็ถ้าใครยังไม่ดูขอแนะนำเลยว่าให้ไปดูก่อน นะก่อนที่จะมาฟังสปอย ถามว่าหนังดำเนินเรื่องเป็นยังไงหนังดำเนินเรื่อง แยกง่ายๆเลยคือเขาจะเหมือนจะโยงเมนหลักเนาะไปที่ย่าบาหยันมากกว่านะเหมือนแบบย่าบาหยันเหมือนคนเฒ่าคนแก่โบราณอ่ะที่ปกปักคุ้มครองรักษาหมู่บ้านนี้ไว้เนาะ เหมือนเป็นร่างทรงของคุณย่าอย่างป้านิ่มอะเนาะเป็นร่างทรงของย่าบาหยัน ก่อนที่จะมาจริงๆอ่ะคนที่จะไปต้องเป็นร่างทรงคือเป็นแม่เป็นแม่ของนางเอกแม่เจ้ามิ้งซะมากกว่า แต่คราวเนี้ยกลายเป็นว่า กลายเป็นว่า แม่ของมิ้งอ่ะเขาไม่อยากเป็นร่างทรงเขาเลยหนี หนีไป หนีแบบว่า หนีเลย หนีไปอยู่คิดแต่ตามจริงแล้วอ่ะ แต่ตามจริงแล้วอ่ะ ถ้าร่างทรงเลือกร่างคนไหนอ่ะควรจะเป็นร่างนั้นมากกว่า ผมมองอย่างนี้นะผมมองว่าร่างทรงเลือกร่างไหนควรเป็นร่างนั้นมากกว่าไม่ควรจะเปลี่ยนร่างมั่ว อ่ะจริงๆควรจะเป็นอย่างนั้น ส่วน ถ้าพูดถึงเอ่อ เนี่ยคำถามเนี้ยตอบยากมากเลยนะพูดถึง อ่าผีที่สิงเจ้ามิคุณมิ้งเหรอนางเอกเหรอสิงนางเอกเหรอพูดยังไงดีอะ มัน อย่างแรกเลยเนาะเราต้องพูดถึงว่ามิ้งอะเขาไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าอย่างแรกเลยที่ที่เห็นในหนังนะทำผิดก็คือผิดผิดผี ผิดผีคือเมาแล้วก็ไปเอามั่วอย่างเงี้ยอ่ามั่วคือมั่วเยอะในหนังอะเนาะ มั่วเยอะมากเลยที่เห็นอะ มั่วแล้วคือถ้า แล้วสิ่งที่จะเห็นคือย่าบาหยันเขาจะลงมาประทับ ก็คือเป็นภาชนะของย่าบาหยันพอดีที่จะลงมาประทับแต่ด้วยความที่เจ้ามิงอ่ะเขาไม่ได้บริสุทธิ์ ด้วยเรื่องนี้ไง กลายเป็นว่าย่าไม่สามารถลงมาประทับได้ก็คือความบริสุทธิ์ตรงเนี้ยมันหายไปละ ทำให้มิงอ่ะเป็นภาชนะเปล่าๆที่อะไรจะมาสิงก็ได้แต่ด้วยความที่มิงเขายังไม่ได้รับขวัญเนาะการถูกสิงแบบสมบูรณ์อ่ะมันเลยยังไม่ถึงแบบว่าสมบูรณ์ จนกว่าจะเปิดรับขัน อ่ะอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เห็นในหนังเลยนะแรกๆเลย ส่วนอย่างที่สองคือ ถามว่า มิงเขา สามารถรอดจากไอ้นี้ได้ไหม รอดจากร่างทรงพวกแบบผีสัมเวสีพวกนี้มันก็มันมันก็รอดได้นะ แต่อย่างว่าเนาะก็อยู่ที่กำลังใจเขาด้วยกับการทำงานของหมอผีด้วยเนาะมันก็ลำบากนิดนึง หมอผีกับพวกคนเล่นของเขาก็มาช่วยกันแหละแต่ เห็นแล้วก็ ท้ายก็ช่วยไม่ได้เนาะตามในหนังอะเนาะ อ๋ออะไรสิงมิงอยู่เหรอตอนที่แบบเหมือนทำท่าเหมือนซอมบี้ใช่ไหมต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะเพราะว่าร่างกายการกระทำอะตอนถูกสิงอะเหมือนซอมบี้เลยใช่ไหมที่เห็นนะใช่ไหมเหมือนซอมบี้เลย องค์ประกอบทุกอย่างเหมือนซอมบี้หมดแต่เราสังเกตดูนะครับว่าบ้านมิงอ่ะเขาทำอะไรบ้างตั้งแต่ต้นตระกูลลงมาเลย อย่างแรกที่เห็นชัดเลยการคลานสี่ขาเดินสี่ขาเหมือนหมาเลย อย่างแรกเลยคือแม่เจ้ามิงอ่ะขายเนื้อหมา ขายเนื้อหมาแล้วคิดว่าหมาโดนฆ่ามึงจะไม่อาฆาตแค้นเขาเหรอ พวกนี้คือเดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานทุกตัวมี คือสัตว์เดรัจฉานนี่ต้องพูดอย่างนี้ก่อนสัตว์เดรัจฉานเนี่ยคือไม่ใช่มนุษย์ เนาะอย่างหมาแมวอย่างเงี้ยเขาเป็นเดรัจฉานเหมือนกัน แต่พวกเนี้ยเขามีจิตอาฆาตแค้นอยู่ในใจแบบลึกๆอยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือ วิญญาณพวกเนี้ยถ้ามันมีจริงๆอ่ะแต่มันก็มีจริงๆอ่ะมันก็ไปเข้าสิงมิง เนาะซึ่งเป็นภาชนะเปล่าๆของย่าบาหยันอยู่แล้วซึ่งเป็นภาชนะเปล่าๆที่มีอะไรเลย ก็มีทั้งโอ้โหผีเยอะนะผี ผีคนนู้นผีคนนี้ผีคือมันมันมีเยอะไปอ่ะ ผีแบบมีเยอะมากแล้วเยอะเกินด้วยบางทีเห็นแล้วแบบเยอะมาก ผมคิดในใจว่าผมมันใช่ป่าวะในผีเยอะเกิน เนาะ เดรัจฉานคืออะไรเหรอครับเดรัจฉาน เดรัจฉานคือเขาจะเรียกว่าไงเดี๋ยวเดรัจฉานคือไม่ใช่มนุษย์อ่ะตีง่ายๆแมวหมานกกาไก่งูพวกเนี้ย ที่ไม่ใช่มนุษย์เนาะคือเดรัจฉานทั้งหมดถูกไหม เดรัจฉานคือไม่ใช่มนุษย์ตามหลักแล้ว เดรัจฉานก็คือพวกสัตว์อะสัตว์ทุกอย่างเนาะ รวมถึงสัตว์ทั้งหมดเลย โอ้จะพูดถึงเหล่าที่คนเขานับถืออย่างครุฑพญานาคเงี้ยผมไม่ขอพูดถึงแล้วกัน เนาะเพราะว่าเป็นความเชื่อของฝั่งของใครของมันเนาะเพราะว่าถ้าผมพูดไปแล้วมันจะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันจะดราม่าผมไม่ขอพูดดีกว่าเนาะแต่ผมพูดว่าอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์คือเดรัจฉานทั้งหมด เนาะตามที่หลักศาสนาพุทธเขาพูดไว้เนาะ ถามว่าปักเชื่อเรื่องนี้ไหมเหรอเรื่องร่างทรงเนี่ยถามว่าเชื่อไหมตามหลักแล้วตัวปักเองว่าเป็นคนไม่เชื่อแล้ว เป็นคนไม่เชื่อแต่แล้วอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเป็นคนไม่เชื่อ ตรงนี้ยอมรับไม่เชื่อมันดูไม่ผมดูไม่เชื่อ เทพเทเทวาผีเผลออะไรผมไม่เชื่อเฉยเฉยเฉยผมถามว่าผมแอนตี้ไหมผมเป็นคนก็แอนตี้นะ แอนตี้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่ถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่ค่อยเชื่อ ไม่เชื่อมันจะมีจริงๆอ่ะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเนาะ ผมผมเชื่อในหลักศาสนามากกว่าเนาะอยากรู้อะไรพิสูจน์เนี่ยผมก็พิสูจน์ผมก็พิสูจน์อะไรไม่ได้ว่าเทพมีจริงเปล่า สัตว์ตัวนู้นตัวนี้มีจริงหรือเปล่าผมก็พิสูจน์ไม่ได้เนาะผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ผมก็ไม่เคยผมก็ไม่พูดผมก็ไม่รู้สิ ผีเผลอผมก็ไม่เคยเห็น เคยเห็นเคยเห็นแต่ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าไม่รู้เขาแสดงให้ผมเห็นหรือเปล่า คือผมก็ไม่รู้ว่ามันมันจริงแค่ไหนอะประมาณเนี้ย พูดถึงเรื่องหนังเนาะ ผมว่า หนังเดินเรื่องนี้ดีแต่ช่วงแรกอาจจะอืดเขาว่าเขากำลังปูเรื่อง ปูเรื่องมาให้เราเขากำลังปูเรื่องนะแบบว่าปูเรื่องให้เรา หนังก็ดีนะผมว่าเดินเรื่องแรกๆเดินเรื่องช้า แต่ว่ามันมันเข้าใจง่ายแล้วมันก็ไม่รีบมากคือมันเข้าใจง่ายหนังมันเป็นแบบแนวแนวสารคดีอะเนาะป้านิ่มเนาะ ที่เป็น ป้านิ่มที่เป็นน้องของแม่นิ่มอะ ป้านิ่มเอ้ยของมิ้งเออป้านิ่มที่เป็นแม่เป็น น้องของแม่มิ้งเนี่ย เนี่ยเขาเป็นร่างทรงย่าบาหยันนะเนาะ แต่เขาเนี้ย เขาต้องการจะช่วยหลานเขา ที่ถูกอมนุษย์เข้าสิงเนี่ย ต้องการช่วย ช่วยจริงๆเขาต้องการช่วย แต่สุดท้ายก็ เนาะตามในหนังนะใครดูแล้วนะช่วยไม่ได้ครับโดน แบบว่าไหลตายดีกว่าโรคไหลตายรู้สึกจะเกิด ปัญหาสาเหตุไม่ได้อะตามหลักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าโรคไหลตาย ตอนสุดท้ายเนาะที่เขามาฉายว่าเขาน่าจะหมด มันน่าจะหมดในนี้มากกว่า หมดเออ หมดความศรัทธาซะมากกว่า ผมหมดความศรัทธามากกว่า ก็เลยหมดความศรัทธาจากย่าบาหยันแล้วก็เลยแบบไม่รู้ว่า ตอนที่ประทับร่างเนี่ยย่าเข้ามาประทับจริงๆหรือเปล่าก็เลยหมดเลยความศรัทธา ก็เลยเป็นเหตุของคำว่าไหลตายขึ้นมาก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะผมมองว่าหมดศรัทธาแล้ว ย่าบาหยันออกไม่เข้าไม่ไม่อยู่ด้วยแล้วก็เลยหมดก็เลยไหลตายประมาณเนี้ย สรุป กระชับใจความเนาะก็ คือหนังร่างทรงอ่ะเป็นหนังสำหรับความเชื่อนะใครที่แบบ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงและการประทับร่างการรับขวัญยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงการความเชื่อของภาคอีสานเนาะ มันเป็นยังไงเนี่ยเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วภาคอีสานใครอยู่อีสานก็น่าจะรู้แล้วว่าการผิดผีเป็นยังไง ร่างทรงคืออะไรเนาะเขาต้องรู้กันอยู่แล้วล่ะผมว่านะ พวกร่างทรงเนี่ยพวกแบบตำนานเหล่า ตำนานเหล่าเขาเรียกว่าอะไรคนเฒ่าคนแก่โบราณอย่างย่าบาหยันอย่างเงี้ยอย่างโคราชก็จะมีนะย่าโมใช่ไหมคนโคราชก็จะมีย่าโมอย่างเป็นต้นเนาะตัวอย่าง แต่ผมก็ไม่รู้ตำนานเขาหมดเนาะแต่ถามว่าหนังเรื่องเนี้ย ผมมองเลยว่าสื่อความหมายของคำว่าร่างทรงได้ดี ร่างทรงคืออะไรเหรอร่างทรงก็ ในหนังในร่างทรงก็สื่อถึงมิงครับร่างทรงสื่อถึงมิงไม่ใช่สื่อถึงป้านิ่ม คือพอ แม่มันแม่ของเจ้ามิงอ่ะมันยอมแล้วว่าจะให้มิงอ่ะ ไปเป็นร่างทรงของย่าบาหยันเนาะแต่ดันแต่ป้านิ่มเขาบอกว่ารับไม่ได้เนาะเพราะสิ่งที่สิงอยู่มันไม่ใช่ย่าบาหยัน คราวนี้แม่ของเจ้านิ่มเอ้ยเจ้ามิงก็เลยไม่เชื่อ ก็เลยพาไปรับขวัญมั่วพอรับขวัญมั่วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างของมนุษย์เปิดขึ้นเนาะร่างของเราอะเปิดเปิดออก กลายเป็นว่าเหมือนเราเหมือนเราแบบตามที่ในหนังพูดนะใครดูหนังแล้วถ้าใครยังไม่ดูก็จะเปรียบเทียบฟังว่าเหมือนเหมือนในหนังเลยคือเหมือนเสกกุญแจสตาร์ทรถพร้อมอะพร้อมขับอะ พร้อมขับเลยเหมือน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 กูไม่มีประตูแต่กูมีกุญแจทิ้งไว้เลยอะ กูเดินเข้าไปเสียบได้เลยใครก็ได้มาขับแทนได้เลยอะไม่ต้องมาอะไรอะ เนี่ยก็กลายเป็นเหตุผลว่าทำไมมิ้งถึงโดนสิงง่ายเหลือเกินเพราะว่าไปรับขวัญมั่วซั่วไปหมดมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ส่วน ถามว่า สุดท้ายเนี่ยที่ตอนก่อนจบใช่ไหมที่จะเห็นตุ๊กตา เอ่อตุ๊กตาเหมือนวูดูเออนั่นคือคำสาปเนาะ วูดูเนี่ยเออขอขอพูดก่อนวูดูคือตุ๊กตาคำสาปเนาะแต่คนไทยเขาจะเรียกว่าสาปแช่ง ก็คือเหมือนแบบว่า ตระกูลต้นตระกูลของมิงอ่ะเหมือนจะมีอะไรเพชฌฆาตปะเพชฌฆาตพวกเนี้ยเหมือนแบบทำงานบริษัทไอ้โรงงานพวกเนี้ย แต่ฟังจากในหนังนะเห็นไอ้เอ่อไอ้คนที่หมอผีผู้ชายเขาพูดว่า พ่อของเจ้ามิงเนี่ยมันนี่นี่ มัน ฆ่าคนตั้งเป็นพันๆคนคือเหมือนเหมือนเผาโรงงานตัวเองอะเพื่อจะเอาประกันเนาะแต่ถูกจับได้ แล้วก็เหมือนมีคนไปทำตุ๊กตาวูดูสาปแช่งในการเขียนนามสกุลอ่ายะสันเทียลงไปเนาะนามสกุลเนี้ยผมว่าไม่น่ามีจริงนะแต่ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าแต่ในนี้คือนามสกุลคือนามสกุลในหนัง นามสกุลในหนังเลย ก็คือทำเป็นตุ๊กตาฟางมาอันหนึ่งอะเป็นตุ๊กเป็นเหมือนคนเลยนะ แล้วก็เอาเขียนชื่อเขียนนามสกุลลงไปยะสันเทียก็ต่อตะปู เหมือนสาปแช่งลงไปอะให้อ่า ให้เจอแต่ความวิบัติไอ้นามสกุลเนี้ยครอบครัวเนี้ยให้เจอแต่ความวิบัติตายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ มันก็เลยเกิดเป็นคำสาปขึ้นมาแต่ถามว่าแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้นะถ้าหาตุ๊กตาวูดูเจอตั้งแต่แรกมันก็แก้ได้แต่ถามว่าแก้แล้วเนี่ย มันจะจบไหมผมว่าเรื่องยังไม่จบหรอกครับ เพราะมันไม่จบง่ายๆหรอกเพราะกรรมยังมีอยู่เนาะกรรมที่ฆ่าหมา กรรมของพ่อที่มาตกกับเจ้ามิ้งของพ่อมิ้งที่มาตกกับมิ้งเนี่ย กรรมตั้งแต่บรรพบุรุษลงมาเนี่ยเยอะมากมองว่ากรรมนี้เยอะมากเลย เนาะกรรมนี้เยอะจริงๆยอมรับ สงสัยไม่หยุดเนาะไอ้เรื่องเดรัจฉานเนี่ยเอาจริง <laughs> เดรัจฉานก็ไม่ใช่มนุษย์แหละครับเอาพูดง่ายๆเดรัจฉานคือไม่ใช่มนุษย์อะพวกผี พวกผีอย่างพวกผีอ่ำมันพวกผีเขาเรียกว่าอ่ำมนุษย์แล้วถ้าผีไม่ดีเนาะเขาเรียกว่าอ่ำมนุษย์ พวกปีศาจพวกนี้เขาเรียกว่าอ่ำมนุษย์หรือผีห่าซาตานพวกนี้แต่ถ้าเดรัจฉานคือพวกที่ไม่ใช่มนุษย์แหละเป็นสัตว์ อย่างเงี้ยหลายๆอย่างเป็นสัตว์ มันเป็นสัตว์ซะมากกว่าผมมองว่าเป็นสัตว์ ก็คือเดรัจฉานคือบอกแล้วมันไม่ใช่มนุษย์ต่ำกว่ามนุษย์อยู่แล้วมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ เนาะมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐที่สุดในหลักศาสนาพุทธก็บอกนะมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐ แต่เดรัจฉานไม่ใช่สัตว์ประเสริฐเดรัจฉานคือต่ำกว่าสัตว์ประเสริฐเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้คำว่าเดรัจฉานนะใช้ให้ถูกนะครับใช้กับมนุษย์ไม่ได้นะ เพราะมนุษย์ มนุษย์เราสูงกว่าเดรัจฉานแต่บางคนทำตัวให้เหมือนเดรัจฉานก็มี <laughs> ทำให้เหมือนสัตว์เดรัจฉานก็มีเหมือนกัน สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่อยากพูดอะไรมากนะก็ฝากหนังเรื่องร่างทรงด้วย ผมก็ไม่ได้เล่นเองนะเหมือนพูดเหมือนเหมือนเหมือนฝากเองอะเหมือนพูดฝากเองเนาะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเองฝากหนังเรื่องร่างทรงนะใครชอบไปดูกันนะผมไม่ได้เล่นเองนะครับคนอื่นเขาเล่นนะผมไม่เกี่ยวผมเป็นคนนั่งดูเฉยๆถามว่าผมชอบไหมผมชอบผมให้คะแนนนะถ้าสิบถ้าสิบเต็มแล้วผมก็ให้ เก้าจุดห้า แล้วกันเนาะยังมีบางอย่างที่ขัดใจอยู่เนาะ ส่วนที่ใครยังบอกว่าเหมือนซอมบี้เนี่ย ก็ลองตีความหนังให้ออก แต่บางคนเขาอาจจะเชื่อเขาก็ติดภาพซอมบี้อะเนาะติดภาพเออซอมบี้อะเออเขาก็ติดภาพเป็นซอมบี้เพราะเราเห็นซอมบี้มากกว่าการโดนสิงสู่มากกว่า คือการสิงสู่ลักษณะเนี้ยคือแบบ ถ้าถ้าสิงสู่โดยสัตว์สี่ขาอย่างหมาอย่างเงี้ยก็จะคลานเหมือนหมาจะเป็นเหมือนหมาเลยเหมือนหมาเป๊ะเลย ทำอะไรเหมือนหมาไปหมดแต่ถ้าสิงสู่โดยมนุษย์เนี่ยแบบผีแบบเหมือนมนุษย์อย่างเราก็จะเดินสองขาปกติแต่จะทำอะไรไม่เหมือนมนุษย์คือการกินเนื้อสดการกินของสดอย่างเงี้ยเป็นต้น การที่จะแบบ กินของสดๆดิบๆอย่างเงี้ยเป็นหลักเนาะ ถ้าในหนังถ้าในหนังเขากินเลือดกินเลือดกินเนื้อคือแบบกัดคนอย่างเงี้ย คือพวกอมนุษย์พวกเดรัจฉานพวกเนี้ยถ้าตายไปแล้วมันมีความแค้นเนาะมันจะกระหายเลือด มันชอบกระหายมันชอบกินคาวเลือดมันชอบเลือดสดๆยิ่งมนุษย์นะยิ่งชอบเลยพวกนี้บอกเลยเห็นไหมทำไมเขาทำพิธีเขาทำพิธีหลอก หลอกหลอกวิญญาณอ่ะเขาถึงต้องใช้เลือดสดๆเลือดคาวๆเห็นไหม นั่นแหละคือการหลอกเพราะว่าไอ้พวกนี้มันกระหายเลือดมันอยากกินเลือด สุดท้ายนี้ครับก็ หนังร่างทรงใครยังไม่ดูก็ไปดูกันนะครับสนุกมากผมบอกเลยสนุกและตื่นเต้นระทึกด้วยสำหรับป้าเนี่ยป้าก็ชอบดูนะป้าก็ขอชื่นชมนักแสดงทุกคนเลยเนาะเล่นดีมากเลยเล่นแบบไม่เหมือนแสดงเลยอะเล่นเหมือนจริงมาก ชอบชอบมากเล่นเหมือนจริงสุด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 เลยบอกเลยเหมือนจริงมากๆแล้วคือในคือในหนังนั่งดูกับเพื่อนบอกเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งคนจริงป่ะวะแบบชาวบ้านจริงๆป่ะ คือสุดท้ายก็รู้ว่าเป็นนักแสดงเนาะเลยยิ่งนางเอกเนาะ แบบโอ้โหยิ่งเล่นดีมากเลยนะนางเอกเราชื่อนะณดาป่ะจำถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยเนาะเขาเล่นดีมากเลยนะผมชอบรายการสิงสู่การออกท่าทางการ อารมณ์ฉาก ฉากสิบแปดบวกอย่างเงี้ยผมยอมรับว่าเขาเล่นดีมากแต่ผมจะพูดถึงฉากสิบแปดบวกนะครับเรามาพูดถึงหนังตัวหนังดีมากน้องเต็มที่มากน้องใช้เวลา โอ้โหกี่วันน่ะในการลดน้ำหนักตั้ง ลดน้ำหนักอะ ลดน้ำหนักเพื่อให้ตัวเองผอมซูบอะแบบลงทุนมากเลยอะแบบ เฮ้ยยอมรับยอมรับเนาะจากคนที่อวบๆท้วมๆแบบตัวใหญ่ๆหน่อยแบบมีน้ำมีนวลอะกลายเป็นเหมือนแบบร่างกายซูบผอมลงไปอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าหนังดีอะหนังเขาดีเนาะและนางเอกก็ลงทุนมากก็ต้องตบมือให้กับอ่า จี ดี เอช ด้วยเนาะกับผู้กำกับแล้วก็คนเขียนบทเนาะแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยเลยตบมือให้เลยเนาะ ก็ ส่วนสุดท้ายนี่ครับไม่มีอะไรมากเนาะก็โทษทีครับที่หายไปนานพอดีมีคอมมีปัญหาแล้วก็เน็ตมีปัญหานิดหน่อยก็ตอนนี้เดี๋ยวจะอัพคลิปลงห้าวันติดเลยสัปดาห์นี้สุดท้ายนี้ครับใครชอบครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสัปดาห์นี้จะลงทุกวันเลยห้าวันเจ็ด ห้าวันติดๆเลยนะครับผม ก็เลยจะก็ถ้าเลยจากห้าวันนี้ไปก็จะลงจันทร์พุธเสาร์แล้วครับหนึ่งทุ่มตรงนะ ก็สุดท้ายนี้ครับก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ